สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตลาดนัดในงานการแข่งขันกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ ครั้งที่ 34 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่จะจัดในวันที่ 2-4 ธันวาคมนี้ค่ะ บอกเลยว่าทั้งคึกคักและของกินเนี่ยแน่นมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูว่ามีร้านอาหารอะไรที่น่ากินบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ เป็นร้านโค้กวุ้นหวานซ่าชื่นใจมาก แถมมีน้ำให้เลือกหลากหลายแบบด้วย ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นร้านข้าวเหนียวหมูกับแจ่วปลาร้าบอกเลยว่าแม่ค้าใจดีมาก ให้ลองชิมฟรีด้วย รสชาติเนี่ยดีจนเราต้องซื้อกลับบ้านเลยค่ะ ถัดมาอีกร้านนะคะ เป็นร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ที่นี่มีทั้งไก่ย่างไส้ย่างน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บสถานสุดๆเลยค่ะ พร้อมกับบุฟเฟ่ต์ผักฟรีอีกด้วย มาต่อด้วยกันที่ร้านบาร์บีคิวนะคะ มีทั้งหมูแล้วก็ไก่ค่ะย่างสดใหม่หอมฟุ้งจนทั่วตลาดเลยค่ะทุกคน เราก็เลยได้ซื้อมาอีก 2 ไม้ค่ะ เดินไปได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ไปเจอร้านไข่เจียวทรงเครื่อง คือไฮไลท์เลยค่ะทุกคน ใส่เครื่องตามใจชอบ กินไข่เจียวเนี่ยหอมสุดๆเลยค่ะ พร้อมกับน้ำพริกกะปิ อร่อยจนลืมโลกเลยสักพักนะคะ เดินมาเจอร้านทาโกยากิ ลูกใหญ่ไส้แน่น ทั้งไส้กรอกปูอัดปลาหมึกและราดซอสโรยสาหร่ายแบบจุกๆเลยค่ะ เราทนไม่ไหวแล้วก็เลยขอแม่ค้าจิ้มกินสักหนึ่งลูก อร่อยมาก กะว่าจะพอแล้ว เพราะว่าเราซื้ออาหารเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดันเดินมาอีกนิดไปเจอไก่ทอดน้ำปลาชิ้นโตๆกรอบนอกนุ่มในมาก ต่อด้วยข้าวโพดคลุกเนยอีกหอมหวานมันกินเพลินๆระหว่างทางเลยค่ะ ไม่เท่าไหร่นะคะ ดันไปเจอลูกชิ้นอีกก็เลยซื้อลูกชิ้นปิ้งมาอีก 2 ไม้ ยิ่งกินก็ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่อีกค่ะ ร้านผลไม้สดเราก็มีนะคะ เราได้แคนตาลูปมา1ถุงหวานฉ่ำมากเลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ไปเจอร้านขายตุ๊กตาแล้วก็ของเล่นอีก มีแต่ของน่ารักน่ารักมาก ไปเจอพวงกุญแจหางแมวอีกดันไปลองดึงดู มันขยับได้ด้วยค่ะทุกคน ที่ร้านนะคะก็มีทั้งตุ๊กตาแล้วก็ของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เราก็เลยซื้อเลโก้มา2กล่องนะคะ จะเอาไปต่อเล่นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่นี่ยังมีร้านชุดกีฬาที่น่าสนใจอีกด้วย เนื้อผ้าก็ดี ราคาก็น่ารัก แถมยังมีร้านถุงเท้าลายน่ารักน่ารักต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสอีกด้วยค่ะ ตอนแรกเราก็เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาลายไหนดี เพราะมีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็เลยได้มาทั้งหมด 7 คู่เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเป็น gift shop ที่คาดผมเป็นลายคริสต์มาสอีกด้วย ก็เลยได้กิ๊บมา1อันแล้วก็ถุงเท้า7คู่ค่ะ ถัดมาอีกร้านนะคะ จะเป็นร้านเสื้อกันหนาวค่ะ เราลองไปเลือกผ้าดู เนื้อผ้าดีหนานุ่มมากเลยค่ะ เราก็เลยได้มา1ตัว นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังมีบูธตรวจสุขภาพฟรีให้บริการแบบครบครันอีกด้วยค่ะ ตอนแรกนะคะ เขาก็ให้เราเข้าไปแล้วก็ไปกรอกประวัติส่วนตัวค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยไปเจาะเลือด แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีก 3 วันจะมีเจ้าหน้าที่โทรไป แล้วก็ไปแจ้งผลนะคะ ว่าผลตรวจสุขภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยไปจับของรางวัลค่ะ ว่าเราจะได้อะไร สุดท้ายเราก็ได้เป็นน้ำหอมกลับบ้านค่ะทุกคน บอกเลยนะคะ ว่าตลาดนัดงานนี้ครบครันทั้งของกินและของใช้ มีทุกอย่างตั้งแต่วาฟเฟิลไส้กรอกน้ำผลไม้ปั่นข้าวยำแซ่บโตเกียว แล้วก็บุฟเฟ่ต่างๆ มากมายค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกหิวหรืออยากมาช้อปปิ้งอย่าลืมนะคะ งานนี้จัดเต็มทั้งอาหารอร่อยของใช้ดีๆ และกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ใครสนใจมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาได้ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 ธันวาคมนี้ ที่ตลาดนัดในงานการแข่งขันกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ 34 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มาเดินเล่นช็อปเพลินอิ่มอร่อยแล้วมาเจอกันนะคะ